เรียบร้อยจ้า
เป็นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับให้กับชมรมผู้สูงอายุ บางทีเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สนุกสุขใจ กิจกรรมร้องรำกันไป ส
นี้เด็กเปิดเทอมใหม่ก็ จะมีเสียงร้องไห้ นี่ครับเด็กเด็กอยู่ในห้อง ไม่สามารถถ่ายตรงๆได้นะครับ มาดูห้องน้ำเด็กกัน ความน่ารักห้องน้ำจะมีอยู่ สองฝั่งครับ นี่เลย ชักโครกนี่นี่มือผมนะครับมือผมใหญ่กว่าน่ารักน่ารัก นี่ก็โถฉี่ นี่ครับ ของเด็กนะครับ นี่ก็เป็นอ่าง ล้างมือสูงประมาณสักห้าสิบเซน นี่ ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่เทศบาลของเราจัดนะครับให้กับ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับวันนี้มาจากสถานที่ในบริเวณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลบ้านไร่ครับสองแห่ง อันนี้ สร้างใหม่นะครับผม ส่วนด้านหลังนี่ก็คือของเก่า
เอานี้ก่อนนะครับมาเคารพธงชาติเอาธงขึ้นก่อน
ใช้ร่วมกันครับ เดี๋ยวจะไปข้างในด้วยกันครับผมเป็นคลิป น่ารักน่ารักของผู้สูงอายุครับผม
ข้างในมีไหมครับ
โรงเรียนสุขกายสุขใจครับ
นักเรียนเราที่อยู่ข้างในเชิญ
เทศบาลตำบลบ้านไร่
เอาธงขึ้น
นู้นก็เป็นเด็กเล็กนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เป็น ผู้สูงอายุ มาเข้าโรงเรียนกันครับ
เรา ไม่ค่อยดื้อ
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ คงไว้ได้ทั้งมวล ถูกจัดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีใจชโย
โธภควา พุทธังภ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเก่านะครับ
จงมีความสุขกายสุขใจ
ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ด้านหลัง ด้านตรงข้ามกันนะครับไม่ใช่ด้านหลังครับ สร้างใหม่เป็นเนื่องจากว่าอุทัยธานี เป็นเมืองที่ สมเด็จพระเทพนะครับได้เสด็จมาบ่อยๆมีบ้านอยู่ที่อุทัยธานีก็เลยใช้
ครับเดี๋ยว ทบทวน คำขวัญเมือง คำขวัญบ้านไร่นะครับ
เป็นสีม่วงครับผมแก้ไขครับ
เอาเมืองอุทัยก่อนนะครับของจังหวัดอุทัยธานี
โทนสีม่วง
ครับเดี๋ยวของ แหล่งผ้าทอ หน่อไม้สด แห่ง แหล่งชาวเขา อ่าตอนนี้เป็นคำขวัญของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตามผมเลยนะครับ อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกัง ตลาดนัดดังโคกระบือ ครับอันนี้ลงทุกคนแล้วก็
ในระหว่างที่ผู้สูงอายุนะครับเข้าไปที่ห้องเรียนนะครับผมจะเดินไปที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับแต่ว่าผมคงจะถ่ายเด็กตรงๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่ามีพรบกฎหมายออกใหม่เกี่ยวกับการถ่ายทำห้ามถ่ายเด็กนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแค่แวบๆนะครับสถานที่ นี่คือสร้างใหม่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง น่าอยู่ครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ห้องพักครู ห้องเก็บของ นี่จะเป็น ห้องอาหารเด็กนะครับ จะเป็นห้องน้ำของ ครูผู้ปกครองที่สามารถมาเข้าได้นะครับแยกหญิงชาย อันนี้เป็น ห้องพยาบาลครับ นี้เด็กเปิดเทอมใหม่ก็ จะมีเสียงร้องไห้ นี่ครับเด็กเด็กอยู่ในห้อง ไม่สามารถถ่ายตรงๆได้นะครับ นี่คือเด็กอีกห้องหนึ่ง ครับผมสวัสดีครับ ใจจริงก็อยากจะไปถ่ายความน่ารักของเด็กครับแต่ว่า เนื่องจาก นี่ก็เป็นห้อง สื่อการเรียนการสอนของเด็ก นี่ครับที่เก็บของของเด็ก เรียบร้อยสอนให้เด็กได้ มีระเบียบวินัยตั้งแต่เด็กครับ มาดูห้องน้ำเด็กกัน ความน่ารักห้องน้ำจะมีอยู่ สองฝั่งครับ นี่เลย ชักโครกนี่นี่มือผมนะครับมือผมใหญ่กว่า น่ารักน่ารัก นี่ก็โถฉี่ นี่ครับ ของเด็กนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าง ล้างมือสูงประมาณสักห้าสิบเซน นี่ มีสองฝั่งครับผมห้องน้ำก็ เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องพักครู เดี๋ยวไปศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กอีกหลังครับผู้สูงอายุอยู่ที่นู่นกันครับผมไปกันครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ก็เป็นการ ฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
จะไม่ไปที่อื่นแล้วจะอยู่ตรงนี้ที่เดียว เรียบร้อยจ้า
เป็นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับให้กับชมรมผู้สูงอายุ บางทีเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ
ต้องดึงแขนเสื้อให้หนูหน่อยค่ะ
หลังจากฉีดวัคซีนนั้นนะครับเราก็จะมีการ มอบถุงผ้าลดโลกร้อนให้กับผู้สูงอายุนะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุสุขกายสุขใจเทศบาลตำบลบ้านไร่ครับ นี่เลย
เป็นวันแรกครับที่เราได้เข้ามาใช้อาคาร
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านไร่ก็มากล่าวร่วมกับ
ของศูนย์เด็กเล็ก ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านไร่ครับ
เป็นศูนย์เด็กเล็กที่ใช้กิจกรรมสำนักงานออฟฟิศ แล้วก็การเก็บของต่างๆก็จะให้ทาง คณะผู้สูงอายุเนี่ยบริหารจัดการพื้นที่นี้ได้เลยครับส่วน เรื่องห้องน้ำแล้วก็ ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาเอาเอาใหม่ไหมครับ ถ่ายรูปไม่ทัน
พวกเราสวสูงวัยสดใสจิตใจเบิกบาน สนุกสุขใจ ทำกิจกรรมรื่นเริงเบิกบานร้อง ทำกิจกรรมร้องรำกันใหม่สวบ้านบึงไฉไว สดใส
ใส บ้านหัวนา
บ้านหัวนา น่ารักเลยตลาดสด
น่ารักเธอ สวยสดสนามกีฬา ได้ มา มาเรียนมาสิมาเรียน